สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็เจอกุ้งเลย มื้อนี้จะมาต้มยำกุ้งพี่น้อง สู่พี่น้องกิน มาเบิ่งส่วนผสมของเฮา รวมๆเลยพี่น้องเอ้ยมีเห็ดนางฟ้า มีใบมะกรูด แล้วก็มีข่าตะไคร้ มีหอม อันนี้เขาจะเอาลงก่อนเลย สูตรนี้ก็สูตรมั่วๆพี่น้องเอ้ย มีหยังก็เอาลงพร้อมกันเลย ปกติจะต้องเอาเอาข่ากับหัวไชไคร้ลงก่อน แต่ว่ามื้อนี้เขาหั่นผัก
มาได้
ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดหยังกินเนาะคำนี้ต้มยำคือกันบ่เนาะหมักพริกลงไปพี่น้องเอ้ย มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มีหอมหัวแดง พริก แล้วก็มีอันเห็ดนางฟ้าแล้วก็ใบเลื่อยพี่น้องเอ้ยคือใส่ไปเลย
ใช่ปะใส่กุ้งก่อน
อ่ะใส่แจ่วก่อน เราจะใส่แจ่วมาม่าพอได้เพิ่นเอาสูตรนี่มาลองเบิ่งจักมันสิเป็นอะไรแหละลองเบิ่งเพิ่นว่า
สูตรนี้มันข้นกว่า เป็นว่า
สูตรน้ำข้นใส่มะขามด้วยจ้ะเพื่ออยากให้มันสมๆจังหน่อย อันนี้คือน้ำหน้ามันบอก
ใส่ไปพี่น้องก็ให้อันมากก็ต้องใส่ลงไป
เฮาจะใส่แจ่วมาม่าเนาะเฮาบ่มีอันอันนั้นนะคือเขาเห็ดนะ
นะ น้ำยามันอะ
อืม
คือนี่ใช่ไหม
ก็ของน้ำหน้ามันนั่นแหละสิมีใส่กะทิน้ำใส่หยังน้ำ
น้ำกะทิไม่ต้อง
เฮามันง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยนี่เริ่มหอมมาแล้วนะดาว
เอามาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยคือเลย
มื้อนี้เซฟดาว
ว้าเปลี่ยนไปเลย
รับหน้าที่ จากนั้นก็บ่ดาวเพิ่นก็มา
ใส่ลงไป
ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อความเข้มข้น
โอ้โห
ต้องเติมน้ำปลา แต่ว่าของบ่ฮู้ว่าแจ่วมันคนละรสกับที่ข้อยซื้อมาจักตัวใดสิแซ่บกว่ากัน แต่
ตัวนี้แหละแซ่บกว่า
แต่ว่าสีมันบ่หายเลยตัวนี้เนาะ ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อน ตามด้วยผงชูรสพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำอาจสิบ่คักปานใดเด้อแต่ว่าถ้าชิมมึงรสชาติว่ามันแซ่บบ่ ตอนนี้กำลังเดือดฟุดๆเลย พี่น้องเอ้ยตาแซ่บบ่นี่รอแต่เฮ็ดสุกเนาะแล้วก็เอากุ้งลงไปเลยบาดนี้อยากซิมไม่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าดาวเพิ่นเปลี่ยนช่องมาม่าอืมกุ้งใหญ่ลงไปแล้วตามลงไปเลย <laughs> ต้มยำกุ้งลงไปแล้วจ้า
หน้าตาบ่ได้แต่รสชาติมันมาอยู่แล้ว
เราบอกต้องแซ่บแน่นอนมื้อนี้ รับประกันด้วย
สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดกินกันสองคนนี่แหละนี่ก็ได้
เซฟ อยู่กัน
กิน สองคนอยู่กันแบบ เงียบๆพี่น้อง
มื้อนี้อยู่เงียบ
แต่สองคนว่าสิไปยังเขียด กินข้าวแล้ว
เติมพลังก่อน
กินข้าวแล้วยังสิไปพี่น้อง
โอ้โห กุ้งมาแล้วกุ้งมา กุ้งกระโตใหญ่ก็เลยเฮาซื้อมาครึ่งกิโลเองพี่น้องเอ้ยก็ได้กินอยู่สองมื้อ แม่ย่าก็ได้ พอปู่อยากกินหมูก็เลยเอาหมูให้แล้วก็ได้อย่างอีกเนาะอย่างหนึ่งไข่มดแดง นั่นแหละ เอาเมื่อ เพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดอะไรแล้วเพิ่นเอาบักเลนเมื่อนำ จากนั้นก็ชิมรสชาติ เป็นจังไดล่ะ เติมน้ำปลา
พ่อ
ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยเฮากับพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หุง บ่หลายปานใดเพราะว่า <laughs> กินสองคนเนาะถ้ามันเหลือก็เป็น ข้าวเก่าก็เลยหุงพอกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวนี่นะเฮาซื้อมาแพง หนึ่งมากก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหน้าข้าวเจ้าปีสิมานี่ลองเบิ่งพี่น้องจะเฮ็ดหน้าข้าว ข้าวเจ้าข้าวสวยนี่แหละ สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พร้อมกินแล้วตอนนี้กะ กับข้าวสวยร้อนๆมีบักม่วงนำ มาเด้อมากินนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคน
แล้วแล้วพี่น้อง
สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อ มาเด้อจ้า
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยต้มยำ กุ้ง
กุ้งหากระหายจากไข่พี่น้องเลยมาสดน้ำมันฮ้อนต้มยำกุ้ง กันเด้อมื้อนี้
แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
มื้อนี้คิดอยากพี่น้องโห
อยู่กันสองคน
คนละจานเลย
อยากยังก็เห็ดกินพี่น้องเอ้ย ละ
ชิมน้ำเห็ดก่อน อืม ยังพันคนกระล้นเลย พอเพิ่งใส่มะนาวไป อืมแซ่บเนาะ ตัวนี้ก็แซ่บเหมือนกัน ราดข้าวเหนียวไปเออราดข้าวเหนียว <laughs> มันชิ้นเลยดิ ราดข้าวสวยไปเลย อืม แซ่บเนาะ
แบบนี้มันข้นกว่าตัวนั้น แต่ว่ามันบ่แดงแต่ว่ามันสิข้นเนาะ
ข้าวอ่อน
ขาดไปแล้วพี่น้อง
อืม อืม
เราได้ ถ้าได้โซต้าหรือมันมีแห้งพี่น้อง
อืม กุ้งมากุ้ง
อยู่ได้ก็น้ำอุ่นน้ำร้อนนั่นแหละ อาหารการน้ำร้อนมีแห้ง แต่เขาเจ้าเฮ็ดคล้ายน่ะอาจจะไม่นุ่ม เนาะ
มิน เออ
จะใส่นุ่มมาจาก
นมข้นนะเนี่ยนมมัน
เผื่อมันสิมันๆเลย
แม่นมข้นดอกนมอันนั่นเด้ คาร์เนชั่นนั่นตัวเป็นน้ำมันนะ
มันมันๆนะนะ
อืม ไปทำเหนือแซ่บแล้วเนาะ มาเด้อ เอฟ ซี จังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อคอยรับชมคอยเบิ่งคอยกดไลค์ให้เนาะขอบคุณหลายๆ พอได้มาซื้ออยู่ซื้อกิน ในครอบในครัว
ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมี คลิปยังหลากหลายพี่น้องเดี๋ยวถ่าเฮ็ดออกซะก่อน พาไปหล่อเฮ็ด
ที่เหลือสิมาต้มยำมัน ยำเห็ดปวกให้เบิ่งบ่
อืม รับส้ม ชีวิตประจำวันไปซะก่อนเด้อพี่น้อง สิพาไปจับเขียดนั่นแหละ นี่ก็ได้
ตามฤดูกาล
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย ไปสองผู้เมีย แต่ว่าถ้าไปสองคนนี่แหละซอยกันกับข้าวเดียวก็พอกินแล้ว
อืม โอ้ยไม่เคยเขาเนี่ย
เพราะว่าอย่างเนาะเรื่องจับเขียดแล้วเรื่องง่ายๆเขาจะไม่เขียด
รับวินอยู่แล้วบ่
สำหรับเฮานะเขียนไลน์ก็ได้ได้ไว เขียนไลน์นี่แค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าแกงแล้ว
อืม โหตัวใหญ่
แซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดไหม
อืม
บ่ผิดหวังที่เลือกน้ำข้น
ถูกบ่อยเลย
มันมีสองสูตรเลยต้มยำกุ้งซื่อๆเห็นต้มยำน้ำข้นบ้าวะน้ำข้นมันเป็นแต่แซ่บแท้ จับน้ำข้นมาเลย
แต่ข้าให้เลือกนะ ขอเลือกเอาตัวนั้น
เบอร์
ชีวิตมันหันตัว รสชาติการหายอยู่ คือคือเขาใส่ตัวนั้นนะ เครื่องปรุงเขาไปใส่ได้เลย แต่ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน
แต่ว่าทงแบบนั้นนะเขาจะให้เกลือมันหลาย
มันสิ แม่นแม่น
มันเกลือมันบักหลายๆนะ เครื่องปรุงมันทงบักใหญ่เป็นปุ๊ก
เออหน่อยเนาะ ถ้าได้ชวดน้ำไปซื้อก็มีแห้งแล้วนะ เผ็ดพี่น้องเลย
บุปผาถ้วยได้พี่น้อง
อืมขอโทษถั่วมากเลยเหมือน
อื้อหือ กุ้งกับแกะเครื่องหนึ่ง เสียดาย
เอาเสร็จมาลงกับสีแถบอยู่
เป็นแบบไร
มันเสร็จ
อืม
อือหือตัวนี้คือใหญ่เลยรู้สึกว่าเลือดบุระโตแบบนั้น อันรู้เนาะ เอาโต
เห็ดกับจืดได้เห็ดกัน
อืมเฮ็ดกับคงโตขนาดตัว
แต่ของมาม่าทางฝั่งข้างคู่มือนี่สามห่อสิบชีได้อยู่เนาะ นยกก่อนสามห่อห้า
คุณเหมือนซ้ำเขาชิดบ่
ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สามห่อสิบพันหมด
ซ้ำเขาชิด
ช่วงนี้มักความห่อนไว้ซะก่อนพี่เนาะเพราะว่ายังบ่เซาวัดครับ
เดี๋ยวไปเล่นทางใดก็ย่านว่าเอาวัดไปติดหมู่บ่
อืม
เดี๋ยวไปทางใดเลย
เนี่ยก็เล่นบ้าน หลังสีเขียวอยู่แต่ว่าเฮาอั่น เป็นวัดเป็นนั่นเป็นนี่นะเฮายันมันไปติดเพิ่น
เป็นหมูติดนะ
แม่นแล้วก็เลยปลูกป้ายไซอยู่แต่ในเถียงนาแหละ
จนเศร้าหมดแล้วนี่ไป
มันก็เองหายดี กาว่าสิบ่ให้หนูเป็นภาระของไผ เป็นห่วงเขาเจ้าเนาะ หลายคนก็คือบ่เห็นไป ในบัลลังก์สีเขียวไปบ่ได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เป็นวัด
วันไหนมื้ออื่นอาจจะไปเล่นก็ได้ เพราะว่าเช้าแล้ว อืม ข้าวตั้งเอามาบอก มันเผ็ดบ่หรือห่อนเดี๋ยวนี้
เผ็ดเผ็ด กินพริก
อืม แต่ว่าได้ยินว่าธรรมดา
หมดเลยได้เอามาเด้อ
อืม ก็ยังว่าสิบ่พอเออ ก็ยังสิบ่เบิดเออ เออเหืออะไรสดๆพี่น้องเลย การห่อนเกลือแค่ที่ออกมัน
ไปสิไปไกลสองคนผัวเมียนี่ก็
ก็จะเข้าเรื่องเนาะ
อย่างเฮิงก็ชั่วโมงนึง
อืม จะเอามามกพี่น้องเลย
กลับมา กลับมาแล้ว
ไปกินมกมัน มีผักขะแยงน้ำ ผักขะแยงน้ำอืม
เอาแม่กุ้ง
ขอโทษแล้วขออิ่ม
ไว้ ให้ก็กินอะไรนะ
อืม เดี๋ยวเขากินยังไง ขนม ก็เอามากิน
มันไม่ใช่
เอาตู้เย็น
เป็นแผ่นนะ
อืม เป็นเสื้อ
อืม
โอ้โหวันนี้คือขาเขาเนาะอากาศ อืมคืออิ่มไว้ครับ ที่เกิดยาลักลางบ่อดาวได้
ไปกลับมาแล้ว
ฮะ
ไปกลับมาแล้ว จะกินเผื่อขอให้เขากินหมดหลาย
อืม อืมทำปีมันก็พูดแล้วนะ
ไม่ค่อยกลับมาแล้ว ไข่หายแล้ว
สงกรานต์คือถูกเป็นอีกที
เข้าแล้ว
เป็นก่อนนะบ่
มันพูดอยู่แล้ว ปีใดผู้ใดเป็นเงิน เป็นตอนสงกรานต์อ่ะโอ้ยพลาด อยากที่ได้ไปเล่นใช่ดอกสงกรานต์กับพี่น้องเลย หรือแถวเห็นแถว แถวหน้าตัวเองไปเจ้า
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ พอยังชั่วหน่อย มีแรงสู้ต่อขอบคุณหลายๆพี่น้องไปพบกันใหม่เด้อสำบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี